Good Book for Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวิตที่สดใส โดย ซี ซี ไอ สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือรางวัลชีวิตของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ ปิยทะแปลและเรียบเรียงเรื่อง รางวัลคนมีน้ำใจ เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่มาจากครอบครัวที่ยากจน เขาไม่มีเงินที่จะสมัครเข้าเรียน ความฝันของเขาก็คือการเป็นนักกีฬา เขาเขียนถึงเรื่องราวนี้ไว้ว่า บางครั้งระหว่างเตรียมคดีสำคัญสำคัญหลังจากปลุกปล้ำกับมันยังเหน็ดเหนื่อยมาหลายชั่วโมงแล้ว ผมก็จะกลับบ้านทานอาหารเย็น แต่ระหว่างทางจะแวะที่กระท่อมเก่าๆขนาดสามห้องก่อน เดี๋ยวนี้ตรงนั้นกลายเป็นที่รกร้างแล้ว หน้าต่างเปิดทิ้งไว้ ฝาผนังโยเย หญ้าขึ้นคลุมกำแพงบ้าน ผมเติบโตที่นี่พร้อมกับพี่น้องชายหญิงสิบคนด้วยกัน ครอบครัวของเราเป็นกรรมกรอพยพ ทุกครั้งที่มาบ้านรกร้างนี้ ผมเชื่อว่าจะได้ยินเสียงของพ่อดังมากับสายลม ลูกเอ้ย ใช่ว่าเพราะเราไม่มีตู้เสื้อผ้า เราจึงจะทำให้เรียบร้อยสะอาดตาไม่ได้นะลูก พ่อพูดขณะที่สอนให้พวกผมแขวนเสื้อผ้าบนราวเชือกอย่างเรียบร้อย และพิงรองเท้าไว้ที่ฝาผนังยังมีระเบียบก่อนเข้านอน พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งระเบียบเรียบร้อย และถ้าเรารักษาคำสอนของพระองค์ เราก็จะอยู่ในทางของพระองค์นะลูก พ่อของผมพูดต่อ แม้บ้านของผมจะเล็ก แต่ก็มีค่าเหลือเกิน แม่และพ่อใช้พระคัมภีร์สอนพวกเรา และป้าก็พระคัมภีร์มาเทศนาให้พวกเราฟังทุกอาทิตย์ แถวนั้นไม่มีโบสถ์ แต่ป้าก็จะเอาเศษลังมะเขือเทศ มาทำเป็นม้านั่งใต้ต้นไม้สอนเด็กๆ เรียนรู้เรื่องพระเจ้าในวันอาทิตย์ พระเยซูตายเพื่อเธอทั้งหลาย เพื่อพวกเธอจะได้มีชีวิต เพราะฉะนั้นเราต้องมอบตัวเราให้กับพระองค์ ซึ่งทางที่ทำได้ก็คือ การทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น แล้วพ่อก็ขยายความอีกทีขณะที่พวกเราขุดดินอยู่ในสวน แกเข้าใจความหมายที่ป้าแกสอนหรือเปล่า มันหมายถึงทำงาน ทำแม้จะไม่ได้ค่าจ้าง ผมยืดตัวตรงและจ้องหน้าพ่อ ทำฟรีๆเหรอพ่อ พ่อหยุดขุดดิน แล้วก็พูดว่า ก็ยังดีกว่านั่งกอดเข่าอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย แล้วพ่อก็ดึงพลั่วขุดดินที่เป็นสามง่ามขึ้นมา เช็ดดินโคลนออกไปจนมันดูสดใส แล้วก็เดินดุมๆไปที่ใต้ร่มไม้ หยิบเอาพลั่วอีกอันนึง ซึ่งเก่าและด้ามหักออกมา และพ่อก็ถามว่า ดูสิลูก มันต่างกันไหม เครื่องมือที่สะอาดสดใส เป็นเครื่องมือที่ทำงาน ส่วนอันที่ซอมซ่อนั้นจะทิ้งไว้ให้สนิมมันกิน ธรรมชาติมีวิธีขจัดสิ่งที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ให้หมดไป ผมไม่เคยกลัวเรื่องงานเลย ครอบครัวของผมย้ายที่ทำงานไปเรื่อยๆ แล้วแต่จะมีพืชผลการเกษตรที่ไหนที่จะให้เก็บเกี่ยว เช่น เก็บถั่วที่ฟลอริดา เก็บลูกพีชที่จอร์เจีย เก็บแอปเปิลที่นอร์ทแคโรไลนา พวกเด็กๆกรรมกรอพยพอย่างพวกผมมีโอกาสเรียนหนังสือเฉพาะภาคเช้าเท่านั้น ตั้งแต่เที่ยงรถบัสจะส่งเสียงกระหึ่มเร่งเร้าให้ออกไปเผชิญความร้อนกลางไร่ ประหนึ่งอยู่ในเตาอบ ภายใต้แสงอาทิตย์ที่ร้อนระอุและท่ามกลางฝูงยุง ผมต้องคลานเก็บถั่วตั้งแต่เที่ยงจนถึงอาทิตย์ตกดิน พวกผู้ใหญ่ได้สตังค์พวกเราเด็กๆก็เต็มใจช่วยงาน ครั้งหนึ่งพ่อเคยมีไร่อยู่ที่จอร์เจีย แต่ตอนนั้นผมเกิดคลอดยากมาก เสียค่าโรงพยาบาลไปเยอะเลยต้องขายไร่ทิ้ง แม้เราจะอยู่อย่างพวกเร่ร่อน แต่พวกผู้ใหญ่ของพวกเราก็ไม่ให้เราขาดการเรียนหนังสือ การศึกษาจะพาให้เราพ้นชีวิตโหดในไร่ได้สักวันหนึ่ง แม้จะอยู่ในรถบัส ผมก็เอาหน้าไปแนบกับกระจกหน้าต่าง อ่านป้ายต่างๆที่ผ่านตา ถามคนขับรถคำที่ไม่คุ้นเคย และคำย่อต่างๆ นะครับ เจ ซี ที มันคืออะไรครับ ก็ถนนสองสายมารวมกันไง เขาตะโกนข้ามไหลมา ต่อมาผมเรียนจบชั้นมัธยมปลายที่เบเร Junior Senior High School และเป็นนักกีฬาฟุตบอลที่นั่นด้วย ผมอยากเรียนมหาวิทยาลัยจริงๆ แต่ทุกแห่งที่สมัครไม่รับเลย เธอไม่ล่ำสันพอ โค้ชที่โรงเรียนเก่าบอกผม แต่เธอมีความทรหด ลองสมัครขอทุนนักอเมริกันฟุตบอลสิ ผมสมัครจริงๆ และผมได้รับคำตอบว่าได้ทุนจาก Bethune Cookman College ที่เดโตนาบีช หนังสือพิมพ์ประโคมข่าวใหญ่โตว่าผมเป็นเด็กผู้ชายผิวดำคนแรกที่หลุดเข้าไปถึงมหาวิทยาลัย ผมกลายเป็นวีรบุรุษของหมู่บ้าน พวกผู้ใหญ่ของผมเคยจบการศึกษาที่ไหนเลย ภูมิใจในตัวผมมาก แต่พอออกจากรถผมเพิ่งรู้ว่าเข้าใจผิดเรื่องทุนที่เขาเสนอให้คือจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน เขาเลือกไว้เพียง สี่สิบ คนสำหรับทีม ผมลงซ้อมทุกวัน อากาศร้อนกว่าอยู่กลางไร่เสียอีก แต่ผมต้องการทำตัวให้เข้าตากรรมการ ผู้สมัครถูกคัดออกทีละคน ความหวังของผมก็มีมากขึ้น ที่สุดเมื่อถึงวันสุดท้ายก็คือวันศุกร์ เขาก็เรียกผมไปพบ เสียใจด้วยนะไอ้หนู เขาเริ่มพูด ผมไม่ได้ยินหรอกว่าเขาพูดอะไร ผมมุ่งกลับไปที่สถานีรถ ตลอดทางถึงบ้าน ผมเอาหัวพิงฝาทูลขอองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ต้องการทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับชีวิต โปรดช่วยข้าพระองค์พบหนทางด้วยเถิด เมื่อรถเลี้ยวเข้าเมือง ผมรู้สึกว่าพระเจ้าต้องช่วยผมแน่ๆ เช้ารุ่งขึ้น ผมโทรถามโค้ชโรงเรียนเก่าที่ฟอร์ตเพียร์ส เขาตอบผมว่า วิลลี่ มีวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ชื่อชอล ที่ราเล นอร์ทแคโรไลนา เพื่อนโค้ชคนหนึ่งของครูทำงานที่นั่น เขาตัวเล็กเหมือนเธอ เขาอาจจะช่วยเธอได้นะ เย็นวันอาทิตย์ตอนโพล้เพล้พ่อและกอเรียคู่รักของผมไปส่งที่สถานีรถบัส ผมนั่งรถตลอดคืนไปราเล ผมลงจากรถเกรฮาวด์พร้อมกระเป๋าเก่าๆซึ่งเอาเชือกมัดไว้ ผมไม่มีเอกสารผลการเรียนและใบสมัครเลย แต่ผมรู้สึกมั่นใจว่าพระเจ้าทรงนำผมมาที่นี่ ผมมุ่งหน้าไปที่ออฟฟิศของโค้ชเพื่อแนะนำตัว ผมชื่อวิลลี่ แกรี่ครับ เขาเงยหน้าผมอย่างงงๆ มีธุระอะไรหรือ คือผมเอ่อผมพูดตะกุกตะกัก แล้วรีบระเบิดออกไปยังเหนื่อยหอบว่าผมมาทำอะไรที่นี่ เขาเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ ผมเสียใจจริงๆนะ ผมไม่ได้เปิดรับเลยเพราะมีลูกทีมเต็มแล้ว ทุกตำแหน่งเลยเหรอครับ ผมถาม เขาพยักหน้า ขณะที่ผมพยุงตัวลุกขึ้น เขาลุกขึ้นมาโอบไหล่ให้กำลังใจ ผมเสียใจจริงๆ ทางที่ดีที่สุด คุณควรกลับบ้าน ผมรู้สึกจุกแน่นในอก ผมพูดบอกเขาว่า แต่ผมไม่มีเงินติดตัวเลยครับ ก็โทรศัพท์กลับบ้าน ขอให้เขาส่งเงินมาก็ได้นี่ แล้วคุณจะอยู่บริเวณนี้ไม่ได้นะ ผมรับผิดชอบคุณไม่ได้จริงๆ ผมออกจากออฟฟิศของเขาไป รู้แต่เพียงว่ากลับบ้านไม่ได้ พ้นจากออฟฟิศ ผมทรุดตัวลงบนม้านั่ง มือประสานท้ายทอย พระเจ้าเจ้าข้า ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ทรงนำข้าพระองค์มาที่นี่ และเชื่อว่าพระองค์จะช่วยเหลือข้าพระองค์ เหมือนกู้อิสราเอลข้ามทะเลแดง ผมรู้สึกดีขึ้นนิดหน่อย ผมก็เดินไปที่หอพักนักกีฬา พวกเขาแอบเอาอาหารจากโรงอาหารมาให้ผมกิน และอนุญาตให้ผมนอนค้างคืนที่เก้าอี้ห้องรับแขก เช้าวันรุ่งขึ้น ผมรู้สึกไม่สบายใจ จำได้ว่าพ่อเคยสอนเรื่องการทำงาน แต่ว่าผมทำอะไรได้เล่า ในตอนนี้อะไรๆเขาก็ทำกันหมดแล้ว ผมมองนักกีฬาพวกนั้นทำงานและรู้สึกอิจฉา มีเด็กคนหนึ่งกำลังพรวนดินรอบๆพุ่มไม้ทางเดิน แม้ทำไม่ได้ค่าจ้าง ผมคิดอยู่ในใจ ถึงคำของพ่อ ผมมองนั่นมองนี่ ประสานตากับนักฟุตบอลที่เดินไปเปลี่ยนชุดที่ตู้เก็บของ พวกเขาเดินขบวนไปที่สนาม ปล่อยให้ห้องนั้นสกปรกรกรุงรัง เศษกระดาษบนพื้น และเศษอะไรต่อมีอะไรเลอะเทอะ ผมไปหยิบไม้กวาดและผ้าถูพื้นมาทำความสะอาด หลังจากพวกนักกีฬาอาบน้ำและออกไป ผมทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง ผู้ช่วยโค้ชทัก เธอคงอยากเข้ามหาวิทยาลัยจริงๆใช่ไหม ผมตอบเขาว่า คุณไม่รู้หรอกครับว่าผมอยากเข้าแค่ไหน ผมเดินไปที่ออฟฟิศรับสมัคร เขียนใบสมัคร ส่งให้ผู้อำนวยการทั้งๆที่ไม่มีค่าสมัครสิบเหรียญใส่ไปด้วย ด้วยความรู้สึกที่หดหู่ใจเหลือเกิน วันต่อมาโค้ชมาเจอผมที่บริเวณวิทยาลัย ทางบ้านส่งเงินมาหรือยัง ยังเลยครับ ผมตอบ เอาละ เขาพูด ฉันได้ยินว่าเธอช่วยงานที่ห้องเก็บของดีมาก ฉันจะให้ตั๋วทานอาหารจนกว่าจะได้รับเงินจากทางบ้านนะ ขั้นหนึ่งแล้วผมคิด เขาพูดต่อไปอีกว่า บางทีเธออาจจะช่วยถืออุปกรณ์ปฐมพยาบาลไปที่สนามได้ ครูฝึกของเราต้องการคนช่วยเรื่องน้ำและอุปกรณ์อื่นๆ อีกขั้นหนึ่งแล้ว แล้วเธอนอนที่ไหนล่ะ ที่นี่ครับ ผมตอบเข้าไป โอ้ ไม่จริงหรอก เขาพูดเสียงดุๆแล้วเกาหัวแกรกๆ อ่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน จะให้เตียงนอนจนถึงวันศุกร์ แล้วเธอก็ต้องไปจากที่นี่ ผมรู้สึกกังวลใจขณะที่เขาเดินออกไป เพราะเหลือเวลาแค่สองวันเท่านั้น ถึงวันศุกร์ทุกอย่างก็ยังสิ้นหวัง บ่ายวันนั้นเอง ผู้ช่วยโค้ชก็เรียกผม สวัสดี วิลลี่ โค้ชต้องการพบเธอ ผมเดินเข้าออฟฟิศของเขาอย่างลังเล โค้ชจ้องหน้าผม ฉันคิดว่าเคยบอกให้เธอกลับบ้านวันนี้ แต่ฉันดีใจนะที่เธอไม่กลับ ผู้ช่วยที่นี่บอกฉันว่าตำแหน่งปราการแนวหลังได้รับบาดเจ็บจากการซ้อม เขาบอกว่าเขามีที่ให้เธอสนใจไหม ผมแทบจะกระโดดหัวชนเพดาน วันต่อมาผมสอดตัวเข้าไปในชุดนักกีฬาที่ใหญ่กว่าที่เคยใช้ไปสองเบอร์ แล้วเดินลงสนามไปซ้อม ผมได้รับตำแหน่งปราการแนวหลัง และงานสำคัญสำคัญจึงมีทุนพอไปเรียนต่อกฎหมาย และได้ปริญญาจาก North Carolina Central University ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตอนนั้นผมจบแล้ว ผมเดินทางไปสจวตฟลอริดา ซึ่งพวกผู้ใหญ่ของผมเขาอยู่กันที่นั่น และติดป้ายสำนักงาน ตอนนั้นผมแต่งงานกับกอเรีย มีลูกด้วยกันแล้ว ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ลูกความก็ไม่มี และอนาคตก็มองไม่เห็นว่ามันจะดีขึ้น จึงได้แต่เฝ้าคอยและอธิษฐานกับพระเจ้า ในที่สุดก็มีหญิงชราคนหนึ่ง เดินถือไม้เท้ายักแย่ยักยันมาหาผมที่ออฟฟิศ คุณยายมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายกับบริษัทรักษาผลประโยชน์ ฉันเสียใจคุณแกรี่ คุณยายพูดเสียงสั่นๆ คว้าผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดน้ำตา ฉันอยากจะบอกคุณว่าฉันไม่มีเงินจ่ายค่าทนายให้คุณเลย ผมก้มหน้ามองดูโต๊ะสักครู่หนึ่ง ใคร่ครวญคำพูดของพ่อ แล้วผมก็ตอบคุณยายไปว่า คุณยายไม่ต้องห่วงครับ ผมจะช่วยจัดการให้คุณยาย ใบหน้าของคุณยายดูเปล่งปลั่งขึ้นมาทันที เสียงโทรศัพท์กริ้งเดียว เรื่องของยายก็เรียบร้อย แต่นั่นก็ยังไม่จบ คุณยายได้แนะนำลูกความรายใหม่ให้ ซึ่งรายนี้เกี่ยวกับการฟ้องร้องใหญ่โต และเราชนะคดีได้รับผลประโยชน์ก้อนใหญ่ เดี๋ยวนี้ผมมีโอกาสพูดกับคนหนุ่มสาวในโรงเรียนและในคริสตจักรทั่วประเทศ เขาอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตผมที่มีชัยเข้าไปในทีมของอเมริกันฟุตบอลได้อย่างไร แต่ที่สำคัญผมบอกพวกเขาว่าเราจะประสบชัยชนะในชีวิตของเราได้อย่างไร ผมบอกกับเขาว่าจำกฎง่ายๆไว้เพียงสองประการ ก็คือ วางใจในพระเจ้า และเต็มใจที่จะทำงาน เพราะสิ่งเหล่านี้คือความสำเร็จในชีวิตของผม คุณผู้ฟังครับ คำพูดสุดท้ายของชายหนุ่มคนนี้ ในกฎสองข้อที่เขาบอกไว้ คงชัดเจนและชี้ให้เห็นถึงความสำเร็จในชีวิตที่เกิดจากพระพรอันอุดมขององค์พระผู้เป็นเจ้า อย่าลืมนะครับ ไว้วางใจพระเจ้าและเต็มใจที่จะทำงาน อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ